เคยเห็นกันบ้างไหมกับวิธีการใช้แม่แรงไฮดรอลิกยกฐานรากของบ้าน นี่คือเทคโนโลยีปรับแก้และยกย้ายอาคารที่มีความแม่นยำสูงมาก นี่ไม่ใช่การทุบทิ้ง แต่เป็นการกู้บ้านที่ทรุดเอียงหรือจมลงจากปัญหาฐานรากที่ไม่เท่ากัน พวกเขาใช้ระบบแม่แรงไฮดรอลิกหลายจุด ค่อยๆ ยกบ้านขึ้นอย่างช้าๆ โดยไม่ทำให้โครงสร้างหลักเสียหายแม้แต่น้อย จากนั้นก็เติมคอนกรีตหรือโครงสร้างเหล็กใหม่เข้าไป แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือเทคนิคนี้ไม่ได้แค่ยกสูงขึ้นได้เท่านั้น หลังยกบ้านขึ้นแล้วพวกเขาสามารถติดตั้งลูกกลิ้งเข้าไปที่ฐาน สามารถเคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆ ได้ เหมือนกับบ้านติดล้อเลย อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีนี้ยังแสดงให้เห็นว่า มนุษย์สามารถหาวิธีแก้ปัญหาทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนได้อย่างเหลือเชื่อ เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของเครื่องจักรและความแม่นยำที่ระดับมิลลิเมตร แต่ก่อนที่จะทำแบบนี้ได้ ต้องผ่านการประเมินทางวิทยาศาสตร์และทางวิศวกรรมอย่างละเอียดรอบคอบ โดยคำนึงถึงโครงสร้าง วัสดุและน้ำหนักเป็นหลักเสมอ